นะครับว่ามีการเชื่อมโยงหรือมีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุความไม่สงบครับแต่นอกเหนือจากนั้นครับนอกเหนือจากเรื่องของความไม่สงบมีเรื่องของไฟป่าที่นราธิวาสที่ยังอยู่ในขั้นวิกฤตครับโดยความคืบหน้าของกรณีไฟป่าในพื้นที่7หมู่บ้านนะครับใน4อำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะครับประกอบไปด้วยอำเภอเมืองตากใบยี่งอแล้วก็บาเจาะนะครับในช่วง2วันที่ผ่านมาได้ส่งผลทำให้ป่าเสม็ดนะครับสวนผลไม้และก็สวนยางพาราของประชาชนได้รับความเสียหายไปแล้วกว่า 2,000 ไร่ครับโดยเฉพาะพื้นที่บ้านตะโละมียออำเภอยี่งอครับเป็นบริเวณหลังที่ทำการอบต.กะลุวอเหนือนะครับอำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งเป็นจุดที่ไฟป่า ขั้นรุนแรงนะครับ ก็มีความพยายามของเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยที่จะเร่งดับนะครับโดยระบุว่าสามารถฉีดน้ำควบคุมสถานการณ์ได้เพียง 50-60% เท่านั้นครับส่วนที่เหลือนั้นเป็นพื้นที่ป่าพุซึ่ง มีไฟคุกรุ่นอยู่ใต้ผิวดินนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเกิดลุกไหม้ขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลาเมื่อมีลมพัดกรรโชกมาอันนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงอีกอย่างหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราในชายแดนภาคใต้ครับไปดูในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองเราบ้างครับทางอย.ครับสำนักงานอาหารและยาครับได้บุกยึดอาหารปลอมครับแล้วก็อาหารที่อ้างสรรพคุณเกินจริงนะครับ ในจำนวนนั้นก็คือกาแฟยี่ห้อสลิมครับพร้อมชาโกโก้บอกว่าลดความอ้วนได้นะครับระบุว่าเป็นอาหารปลอมนะครับมีการปลอมแปลงเลขสารระบบของอย.แล้วก็ผู้ผลิตไม่ตรงตามข้อเท็จจริงอีก17ยี่ห้อครับอาหารแสดงฉลากไม่ถูกต้องรวมทั้งหมดเนี่ย 43,872 กล่องครับมูลค่ารวม9ล้านบาทครับเตรียมดำเนินคดีเอาผิดกับผู้รับผิดชอบนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอาหารและยาเรื่องของปากท้องนะครับ พาพี่น้องไปดูเรื่องอื่นบ้างครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องมุสลิมของเราที่เป็นข่าวในวันนี้ก็คือเรื่องของการ์ตูนเซาท์พาร์คนะครับในสหรัฐอเมริกาครับที่ทางแม็กซ์สโตนแล้วก็เทพาร์เกอร์ทูนะครับโปรดิวเซอร์ของรายการการ์ตูนชื่อดังของสหรัฐอเมริการะบุว่า เขายอมที่จะตัดฉากของการ์ตูนครับ ในเนื้อหาที่มีการดูหมิ่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกนะครับหลังจากที่มีชาวมุสลิมเนี่ยร้องเรียนนะครับโดยในสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับได้รายงานเรื่องนี้ครับโดยอ้างว่ามีกลุ่มมุสลิมเนี่ยข่มขู่ว่าถ้าไม่ตัดออกเนี่ยจะถูกดำเนินการโดยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สุดก็เลยตัดออกนะครับอันนี้ก็เป็นคำอ้างของสื่อต่างประเทศแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือมีการดูหมิ่นมีเนื้อหาของการ์ตูนดูหมิ่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงครับก็เลยมีการตัดออกในตรงนี้นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ในการดูหมิ่นศาสนาอิสลามนะครับทางด้านของ ฝรั่งเศสนะครับล่าสุดในนิโคลัส ซาโกซีนะครับได้ออกมาผลักดันร่างกฎหมายใหม่ของฝรั่งเศสครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฝรั่งเศสได้ออกกฎหมายห้ามคุมฮิญาบนะครับห้ามคุมฮิญาบในที่สาธารณะในโรงเรียนในโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้นะครับในสถานที่ของราชการตอนนี้เขากำลังพยายามจะผลักดันกฎหมายใหม่ครับห้ามสวมนิกอบหรือห้ามสวมฮิญาบแบบปกปิดเรือนร่าง ในทุกสถานที่ที่เป็นที่สาธารณะของฝรั่งเศสนี่เป็นความพยายามครั้งใหม่ของนายนิโคลัส ซาโกซีประธานาธิบดีผู้ที่ มีปัญหามีเรื่องอื้อฉาวในเรื่องทางเพศอยู่เยอะมากของฝรั่งเศสครับ นี่คือความพยายามในการ ริดรอนสิทธิของการนับถือศาสนาในประเทศยุโรปที่เกิดขึ้นนะครับจากนั้นไปที่อิรักครับที่อิรักนั้นกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับ
This man claims that these are the marks he bears as a result of months spent inside a government-run jail.
ได้ไปตรวจที่ เรือนจำแห่งหนึ่งครับในอิรักครับ
Dozens of cigarette burns on his arms and legs
โดยพบว่าเรือนจำแห่งนี้ในกรุงแบกแดดเนี่ยนะครับเป็นเรือนจำที่
that were inflicted on him, he says, by the prison officers with full knowledge of the authorities.
ตั้งขึ้นอย่าง ผิดกฎหมายหรือเรียกง่ายๆว่า เรือนจำเถื่อน
He was one of hundreds of them rounded up by the security forces in October
นะครับ มีการทรมาน ชาว ผู้ต้องขังนะ
as part of a crackdown on Sunni fighters in northern Iraq.
ครับ โดยมีการเปิดเผยจากผู้ที่ เคยถูกกักขังที่นั่นครับเขาบอกว่า
They were held at a prison in Baghdad
เขาถูกทรมาน
until the Human Rights Ministry gained access and closed the facility.
หลายๆวิธีนะครับ โดยหลักฐานที่ยังปรากฏ
Two of the former detainees have told Al Jazeera that they were pressured
อยู่ถึงวันนี้ก็คือรอยบุหรี่ที่จี้อยู่ตามตัวของพวกเขาครับที่ถูก
using painful techniques to admit to crimes they hadn't committed.
ทรมานให้รับสารภาพ ในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำครับ โดยเขาบอกว่าเขา เป็นหนึ่งในหลายร้อย
Our hands were tied up and eyes covered, so we couldn't see the torturers.
คนที่ปฏิเสธในเรื่องนี้ ครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการปราบปราม
The informants were dictating to them that this guy did this, he did that, and he was swearing on God that this guy has performed an action.
กลุ่มซุนนี ในภาคเหนือ ของอิรักครับ ก็ เป็นการ กระทำที่ชัดเจนครับของรัฐบาลชีอะห์ ในการปราบปรามกลุ่มซุนนีในอิรักนั่นเองครับ
But they were all innocent. We were tortured for 4 long months continuously.
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิรักและใกล้เคียงกัน ครับกับเหตุการณ์ที่
Whether or not we recognize what
เกิดขึ้นในอิสราเอลวิธีการที่คล้ายๆคลึงกันครับอิสราเอลนั้นได้จับ2ชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงค์ครับจับไปจากเวสต์แบงค์ไปกักขัง แล้วเวลาปล่อยไปกาซาแล้วห้ามข้ามเวสต์แบงค์หรือเรียกง่ายๆว่าเนรเทศออกจากบ้านตัวเองไปอยู่ในกาซานั่นเองครับนี่เป็นวิธีการที่อิสราเอลกระทำต่อชาวปาเลสไตน์และทำแบบนี้ไม่ใช่2คนแรกครับนี่เป็นหนึ่งในหลายๆเหยื่อที่อิสราเอลกระทำกับชาวปาเลสไตน์แล้วนี่เป็นวิธีการที่อิสราเอลกระทำมาโดยตลอดและไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครับ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามอย่างต่อเนื่องครับและอย่าลืมพี่น้องของเราในดุอาของเราครับวันนี้คงพบกันเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์